นอนนอนนอน แม่กล่อมแม่กล่อม แม่กล่อมค่ะแม่กล่อมเลยนะคะ ไม่ร้องลูกแม่กล่อมนะคะ แม่กล่อมค่ะ ง่วงก็นอนสิคะ ง่วงค่ะง่วง ง่วงค่ะง่วงง่วง ง่วงค่ะง่วงนอนนะคะง่วงก็นอนนะคะ นอนนะคะโอ้นอนนะคะแม่กล่อมนะคะ ง่วงเหรอคะ ง่วงไหมคะ ง่วงก็นอนสิคะ นอนนะคะ ง่วงค่ะง่วงแม่รู้ว่าง่วงหนูก็นอนสิคะแม่กล่อมแม่กล่อม ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว นอนนะ แม่กล่อมแม่กล่อม ตบก่อนค่ะตบก่อน ง่วงก็นอนสิง่วงก็นอนนะ ง่วงค่ะง่วงง่วง ง่วงโอ้หนูง่วงนะคะ อะไรคะ tarwan เจ้าอะไรอ่ะ ง่วงก็ไปนอนสักทีสิง่วงอยู่แล้วเนี่ย ไปนอนไป นอนนะ